สวัสดีค่ะพี่น้อง ตรีฮักเกษตรค่ะ คลิปนี้มาพ้อกันกับอ่าอาชีพชาวสวนยางนะคะ คลิปนี้เขาจะมาว่าถึงนะคะอ่าลักษณะต้นยางนะพี่น้อง ต้นยางยางพาราของเฮานี่แหละค่ะพี่น้องเฮาที่เฮากรีดอยู่ทุกมือทุกมือนี่นะคะพี่น้องถึงแม้ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ใบเริ่มหลุดร่วงนะคะร่วงหล่นแล้วเฮาก็ยังกรีดอยู่กะไหลออกอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่าสังเกตเบื้องต้นนี่นะคะ ต้นนี้น้ำยางก็ค่อนข้างที่จะข้นอยู่แต่ว่าไหลคอยนะคะพี่น้องน้ำยางนี่ข้นเลย แต่ว่าอ่าไหลคอยนะคะสีน้ำยางเพิ่นหลังจากที่เฮาหยอดน้ำกรดแล้วนี่จะออกสีเหลืองๆแน่ดอกค่ะพี่น้องมันจะบ่คือต้นอื่นนะคะอ่ามาเบิ่งลักษณะต้นยางบัดนี้เนี่ยค่ะอ่าต้นยางเนาะเบิ่งจากข้างล่าง พี่น้องว่ามันเป็นต้นอ่ายางที่เสียบยอดหรือว่า ยางที่เป็นเพาะเมล็ดต้นนี่นะคะเบิ่งลักษณะต้นยางนะคะพี่น้องอ่าก็คือตรงบริเวณต้นอ่าเงามันเนาะภาษาอีสานก็เอิ้นเงากกมันเนี่ยจะใหญ่นะคะพี่น้องใหญ่ใหญ่ใหญ่แล้วก็ค่อยเลี้ยวขึ้นเลี้ยวขึ้นเลี้ยวขึ้นแล้วก็จังอ่ามาเสมอกันอยู่กับประมาณเอ่อประมาณจักเมตรละเมตรครึ่งนะคะพี่น้องเนี่ยค่ะเสมอกันกับประมาณเมตรครึ่งก็จังสูงขึ้นพอดีต้นนะคะเบิ่งลักษณะต้นนี่ก็คือเป็นอ่าต้นยางพาราที่เป็นยางพาราที่เพาะเมล็ดนะคะพี่น้องแต่ว่ามีการเสียบยอดแต่บังเอิญนะตอนที่เฮาเอามาปลูกแล้วบัดที่นี่มันยอดที่เสียบนะคะพี่น้องมันเสียหายนะคะแล้วมันมียอดจากต้นตอของมันที่เพาะเมล็ดนะคะพี่น้องขึ้นมาแทนแล้วเฮาบ่ได้บ่ได้เอามาปลูกแทนไหมคะพี่น้องเฮาก็ปล่อยเลยตามเลยนะคะปล่อยเลยตามเลยก็เลยเป็นที่มาว่าต้นนี้คือบ่ได้ปลูกแทนมันก็เลยกลายเป็นอ่าต้นยางที่เกิดจากการเพาะเมล็ดนะคะบ่แม่นต้นยางที่ยอดพันธุ์ดีเสียบยอดนะคะพี่น้องเนี่ยลักษณะน้ำยางนี่จากทุกต้นจะเป็นแบบนี้นะคะพี่น้องพอเฮาหยอดน้ำกรดแล้วมันจะออกเหลืองๆแต่ว่าเบิ่งเบิ่งลักษณะน้ำยางนี่คือข้นดีอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่าออกบ่ค่อยหลายนะคะอ่าออกบ่ค่อยหลายแล้วก็เนื้อของอ่าเปลือกของเพิ่นนี่ด้านล่างนี่จะแตกต่างจาก จากอ่าต้นเสียบยอดนะคะ ด้านบนนี่ก็คือปกติอยู่เหมือนเหมือนต้นเสียบยอดอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าด้านล่างนี่คือมันจะมีเปลือกของเพิ่นนี่จะคือต้นมะขามไหมคะพี่น้อง คือเปลือกต้นมะขามนะอ่ามันจะออกเห็นได้ชัดเลยว่ามันจะบ่คือต้นที่เสียบยอด เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งต้นที่เสียบยอดเนาะอ่าของเฮานี่จะต้นลักษณะแบบนี้ที่มันเหลือ ที่มันเหลือต้นเพาะเมล็ดอยู่ประมาณ สองสามต้นนะคะพี่น้องที่เฮาบ่ได้มาปลูกทดแทนนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะต้นที่สองที่สามนะคะ เนี่ยเห็นบ่พี่น้อง ถ้าต้นที่เป็นยอดพันธุ์ดีที่เสียบยอดนี่คือลักษณะของลำต้นเพิ่นนี่ก็จะขนานกันเลย ความกว้างจะ อ่าใกล้เคียงกันจาก จากอ่าดินพื้นดินขึ้นมาเลยนะคะ แต่ว่าต้นเมื่อกี้เนี่ยก็คือบ่แม่นนะคะพี่น้อง เป็นอ่าต้นที่เกิดจาก ต้นเพาะ จากเมล็ดวาซันซะค่ะพี่น้องเนี่ยเห็นปะ อันนี้ก็คือต้น ยอดพันธุ์ดีค่ะ อ่าเดี๋ยวไปเบิ่งต้นที่เกิดจากเมล็ดอีกจากต้นหนึ่งนะคะ นี่ค่ะพี่น้องก็เป็นอีกต้นหนึ่งเห็นปะ อ่าเปลือกด้านนี่ก็คือเฮาบ่เฮาบ่ทันได้กรีดนะคะ พี่น้องเฮาบ่ทันได้กรีดหน้านี้เฮาบ่ทันได้กรีด เบิ่งลักษณะเปลือกเพิ่นติละค่ะ เปลือกเพิ่นจะเหมือนต้นบักขาม เปลือกบักขาม เนี่ยค่ะ นี่ก็ยศ บ่เท่าใดก็เศร้ายศละค่ะพี่น้อง แต่ว่าน้ำยางเพิ่นก็เริ่มคนแบบ มันเป็นฟูๆนะแม่ค่ะ ลักษณะที่เฮากรีดแล้วเนาะเนื้อเปลือกเพิ่นนี่ก็จะนิ่มๆนิ่มจนแบบว่า เหมือนปุยนุ่นนะแม่พี่น้อง คือเปลือกต้นที่ เกิดจากการเพาะเมล็ดเนี่ย มันจะบ่คือต้นอื่นนะคะ นี่ นี่ก็เป็นต้นที่สองนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งต้นใหญ่กว่าหมู่นะคะ พี่น้อง พี่น้องย่างมาหอนนี่พามาเบิ่งอ่าหน่วยสละอินโดที่เฮาได้ผสมเกสรไว้นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเข้าสู่หน้าแล้งเนาะแต่ว่ากะ เนี่ยค่ะ เริ่มใหญ่แล้ว แต่ก็บ่ดกนะคะ พี่น้อง เนื่องจากว่าเฮาบ่ได้มีระบบน้ำเนาะ เนี่ยสละอินโด เริ่มซ้ำ อ่านิ้วโป้มือแล้วค่ะพี่น้องหน่วยเพิ่นเนี่ยค่ะ แต่ไม่ดก บ่ดกนะคะ พี่น้อง นี่เป็นสละอินโดตัวเมีย เวลาเฮาผสมเกสรนะคะ เฮาปลูกในภาคอีสานนี่ค่ะ เห็นปะคะ เกสรตัวผู้ที่เฮาเอามาผสมก็คือเอามาเคาะเคาะ ให้ อ่าสปอร์มัน หล่นใส่เกสรตัวเมียนะคะ พี่น้องมันก็จะ ติดลูกแบบนี้นะคะ นี่ม้วนนี้เขาก็จะปล่อยไว้นะคะ พี่น้องเขาจะใช้วิธีการแยกแขนงหรือว่า อ่าล่อรากก็ได้นะคะ ถ้าเป็นต้นตัวเมียเขาจะพยายามไว้แขนงที่มันเกิดขึ้นมาใหม่นะคะ เพราะว่าถ้าเขาแยกแขนงก็คือจังใดเขาก็จะได้ต้นตัวเมียเพื่อที่ จะขยายพันธุ์นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวผู้เขาก็จะพยายามตัดออกนะคะ ตัดออกเพื่อให้ได้ต้น อ่าต้นใหญ่สมบูรณ์นะคะ ช่อดอกที่ใหญ่นะคะเนี่ยค่ะพามาเบิงสละอินโดนะคะ ในระหว่าง ในระหว่างทางเนาะที่เฮายางเบิงค่ะ พี่น้องใบยางก็หล่นร่วงลง อ่าใน ทางของ กาบของ ต้นสละอินโดเฮานะคะ อันนี้คือเฮาปลูกในร่องยางนะคะสลับกับต้นยางพารานะคะ ในร่องยางเนาะ ส่วนต้นนี้เป็นสละสุมาลีนะคะ พี่น้องที่เกิดจากการเพาะเมล็ดนะคะเพิ่นก็มีแขนงออกมาแต่ว่า อ่าเบิ่งจากลักษณะช่อดอกเพิ่นแล้วน่าจะเป็น ดอกตัวผู้ซะมากกว่านะคะ พี่น้องเบิ่ง อ่าสละสุมาลีนี่คือต้นเพิ่นจะใหญ่กาบเพิ่นจะใหญ่นะคะน้ำเพิ่นก็จะใหญ่นะคะ แล้วกาบเพิ่นจะออกเป็นพวงเลยค่ะ พี่น้องอ่าออกเป็นพวงออกมาแบบนี้เลย ออกเป็นพวงแบบนี้จะแตกต่างจากสละอินโดอยู่นะคะ แต่ว่าเบิ่งลักษณะช่อดอกแล้วน่าจะเป็นอ่า ต้น ตัวผู้ซะมากกว่านะคะ ถ้าแบบนี้นะคะ ก็ต้อง รอเบิ่งอีกอ่า ต้นอื่นนะคะ ว่ามันจะออกมาเป็นต้นตัวผู้หรือต้นตัวแม่นะคะ แต่ว่าเพิ่งเห็นช่อดอกอะแค่ต้นเดียวเนี่ยนะคะ พี่น้อง เนี่ยค่ะ เป็นสละสุมาลีอีกต้นหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ ใหญ่ซ้ำต้นเมื่อกี้นะคะ แต่ว่ากำลังเห็นพ่วง พ่วงช่อเนี่ยค่ะ พี่น้อง กำลังเห็นพ่วงช่อออกมา แต่ว่าก็บ่ทันได้เห็น บ่ทันได้เห็นมีว่าเป็นอ่า ดอกตัวผู้หรือดอกตัวเมียเนาะ เนี่ยค่ะ รอลุ้นกันต่อไปค่ะพี่น้องแขนงนี้เราก็เอาไว้ก่อนนะคะ เพื่อถ้ามันเป็นตัวเมียเราก็จัง ค่อยขยายนะคะ พี่น้อง นี่ เบิ่ง ต้นนี้มันเอ็นลงและในช่วงหน้าฝนค่ะพี่น้อง แล้วมันก็ปรับโตขึ้นในช่วงหน้าแล้งนะคะ อ่า นี่พามาเบิ่งอีกต้นหนึ่งค่ะพี่น้องต้นนี้ต้นใหญ่เลย ต้นนี้ก็คือเป็นต้นที่ อ่าณตอนที่มาปลูกเป็นต้นเสียบยอดพันธุ์ดีนะคะ แต่ว่ายอดมันเสียหายนะคะ พี่น้องแล้วเราบ่ได้มาปลูก บ่ได้มาปลูกทดแทนนะคะ ด้านบนก็คือลำต้นเพิ่นนี่ขนานกันเสมอกัน แล้วเบิ่งด้านล่างค่ะ พี่น้องมันจะขยายใหญ่คือจังเท่าสร้างนะคะ พี่น้อง เหมือนเท้าช้างเลย จะต้นใหญ่ อันนี้ต้นใหญ่พอสมควร แต่ว่า ลักษณะอ่า เปลือกเพิ่นก็คือจังเนี่ยค่ะพี่น้อง เหมือนต้นมะขามหน่อยไหมค่ะ เปลือกมันจะแตกต่าง มันจะเป็นกาบเป็นกาบเนาะ จะแตกต่างจาก อ่าเปลือก ของยอดพันธุ์ดีนะคะ เนี่ยค่ะ นี่เขาเปิดกรีดแบบหนาแบบกว้างเลยนะคะต้นต้นนี่ก็คือถือว่าต้นใหญ่นะคะ คนหนึ่งโอบนี่บ่หุ่มเลยล่ะค่ะพี่น้องนี่ อันนี้เป็นต้นต้นแรกของสวนเลยที่ย่างเข้ามาแล้วก็จะเจอต้นนี้เลยนะคะ พี่น้อง นี่น้ำยางก็ถือว่า ออกเรื่อยๆอยู่นะคะน้ำยางนี่จะข้นเลยนะคะ พี่น้องแต่ว่ากะพอเฮาหยอดน้ำกรดแล้วก็จะ มีออกสี สีเหลืองๆแน่แต่ว่าสำหรับต้นนี่จะบ่เหลืองแห้งนะคะจะบ่เหลืองแห้งเนาะ นี่กะพามาเบิ่งความแตกต่างนะคะ พี่น้องระหว่าง อ่าต้นที่เป็น ต้นเพาะเมล็ดจากเมล็ดกับต้นอ่ายอดพันธุ์ดีนะคะ ลักษณะของลำต้นของเพิ่นเปลือก อ่าเปลือกต้นก็จะบ่คือกันนะคะ เดี๋ยวหันกลับมาเบิ่ง ต้นที่เป็น อ่ายอดพันธุ์ดี เห็นบ่คะพี่น้อง เนี่ยลำต้นเพิ่นจะเสมอกันขนานกัน ประมาณนี้ นะคะ นี่ เห็นบ่คะพี่น้อง อ่าก็เป็นตัวอย่างเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคนใดก็อาจจะเบิ่งบ่ออกนะคะเพราะว่าสวนเฮาก็คืออ่าซื้อต้นเสียบยอดมาปลูกทั้งหมดนะคะแต่ว่าช่วงแรกๆที่เฮาบ่ได้ดูแลนะคะก็จะมีอ่ายอดพันธุ์ดีมันเสียหายไปแล้วเฮาบ่ได้มาปลูกทดแทนนะคะมันก็เลยกลายเป็น ต้นที่เกิดจาก การเพาะเมล็ดไปโดยปริยายประมาณสามต้นนะคะเท่าที่เห็นเนี่ยสามต้นแต่ว่าต้นนี้ก็คือเป็นต้นของอ่าต้น พันธุ์ดีนะคะ ส่วนต้น ที่เกิดจากเมล็ดก็คือต้นแบบนี้นะคะ ลำต้น จะใหญ่ บ่ซ้ำกันนะคะพี่น้องโดยจากจากพื้นดินนี่จะใหญ่แห้งแล้วก็ อ่าจะมาเสมอกันกะประมาณ เมตรครึ่งนะคะประมาณนั้นกะจังลำต้นกะจัง จะเหมือนต้นเสียบยอดนะคะพี่น้อง ให้ ผู้ใดบ่เคยเห็นกะมาเปรียบเทียบให้เบิ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ กรีดยางแล้วๆก็เลยพาพี่น้องคิดพ้อก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งนะคะลักษณะต้น อ่าความแตกต่างระหว่างต้นเพาะเมล็ดกับต้น อ่ายอดพันธุ์ดีเป็นแนวใดนะคะ อ่าเข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตรีฮักเกษตรเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปของเฮาในเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะสวัสดีค่ะ